สวัสดีค่ะมาพบกับช่องบอนสีชัญญนุชนะคะวันนี้แม่ค้าขอเปิดไลฟ์ที่ต้นแดงๆเป็นบอนเก่านะคะอยู่ในตระกูลตับรามเกียรติ์นะคะคุณลูกค้าน้องมีนามว่าพระนารายณ์ค่ะคุณลูกค้าค่ะแดงสวยๆเลยเห็นไหมคะให้ดูนะต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่นะคะพระนารายณ์นะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะความสูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะกัดสีแล้วสวยๆเลยเจ็ดสิบบาทค่ะมีหลายฟอร์มนะคุณลูกค้าใครสนใจนะคะโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ ก็ต้นนี้นะคุณลูกค้า เป็นลูกไม้นางรากสดนะคะลูกไม้นางรากสดนะคะเอาไปห้าสิบบาทเลยค่ะ แล้วก็มาที่ด้านนี้นะคุณลูกค้าด้านนี้ต้นนี้เลยต้นนี้เป็นไก่ทองประเสริฐนะคะแต่ว่าเขาแผงเป็นชมพูทั้งใบเลยนะคุณลูกค้ากระถางละห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ต้นนี้ใหญ่ๆสวยๆเลยกำลังกัดสีขุนสีคชโคงค่ะต้นนี้ เดี๋ยวนะคะให้ดูนะอันนี้เป็นขุนสีคชโคงไซส์ใหญ่นะคุณลูกค้าเป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะ ใบใหญ่แล้วเอาไหมคะมือเทียบไปดูนะใบใหญ่ๆกำลังกัดสีกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะความสูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็สวยอันนี้ก็เป็นไก่ทองประเสริฐแผงเหมือนกันนะคะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านนี้นะคะอุ๊ยอันนี้เป็นม่วงมงคลคุณลูกค้าค่ะ ต้นนี้ม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลกำลังกัดสีสวยๆเลยเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็ ต้นนี้คุณลูกค้าต้นนี้เป็นลูกไม้ใบไผ่เขียวนะคะลูกไม้ใบไผ่เขียวห้าสิบบาทค่ะ ก็ด้านนี้ต้นนี้น้องมีนางว่าสำเภานาคนะคะสำเภานาคห้าสิบบาทค่ะ
มีด่างมีด่างด้วย
อ๋อมีด่างด้วยคุณลูกค้ามีด่างด้วยนะ สวยๆเลย อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ใบไผ่เหมือนกันคุณลูกค้าด่างเปิดเปิดแบบนี้ก็เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะกระถางละห้าสิบบาทค่ะไซส์ใหญ่แล้วนะ อ่ะแล้วก็มี ลูกไม้อุ๊ยอันนี้ลูกไม้สวยมากคุณลูกค้าเป็นลูกไม้ชมพูแบบนี้เลยค่ะ ลูกไม้ชมพูใบห่อๆแบบนี้กระถางละห้าสิบบาทค่ะ อ่าแล้วก็ต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ แม่กุสุมานะอันนี้ลูกไม้แม่กุสุมานะคะห้าสิบบาทค่ะ มีแต่สวยๆเลยคุณลูกค้า อ่าแล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ จะเป็น ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวได้ไหมคะอยู่เลย อืมต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ชมพูนะคะลูกไม้นกน้อยแบบนี้นะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะ อ่าแล้วก็ด้านในค่ะ ด้านในต้นนี้เลยคุณลูกค้า ต้นนี้เป็น หลวงลาดนะคุณลูกค้าหลวงลาดไซส์ ไซส์กลางนะคะนี้ยังไม่กัดสีนะคะเอาไปเลยเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็มาหลวงหลวงลาดไซส์ตั้งแม่นะคะคุณลูกค้าอันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะ ใบใหญ่มากนี่คุณลูกค้าใบใหญ่มากคุณลูกค้ากัดสีแล้วสวยๆมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ มีหัวนะคุณลูกค้าไซส์ตั้งแม่ไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มีบอน ต้นนี้ใบใหญ่ๆสวยๆกัดสีด่างเปิดเปิดแบบนี้เลย น้องมีนามว่าสาวนครสวรรค์นะคะ สาวนครสวรรค์กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะมีเหลืออยู่หนึ่งกระถางนะต้นสูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะคุณลูกค้าค่ะ สวยๆเลย ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะมีนางไหมนะคุณลูกค้านางไหมต้นใหญ่ๆเลยแต่ว่ายังไม่กัดสีนะคุณลูกค้ากระถางละห้าสิบบาทนะคะต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่เลยนะคุณลูกค้าแต่ว่าน้องยังไม่กัดสีนะคะนางไหมกระถางละห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มีหงสุวรรณนะคุณลูกค้าหงสุวรรณฟอร์มกอหนึ่งกระถางมีประมาณ สองถึงสาม ต้นนะคะกอนี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทค่ะมีสองกอนะคุณลูกค้าอันนี้ไหมคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นฟอร์มกอเลยคุณลูกค้ามีประมาณ สองถึงสาม ต้นในหนึ่งกระถางนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะหงสุวรรณกอค่ะ น้องมีนามว่าหลวงลาดนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะใบกำลังกัดสีเลยค่ะ หลวงลาด แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่หมดเลยนะคะคุณลูกค้า ต้นนี้น้องมีนามว่าหนุมานออกศึกนะคะ หนุมานออกศึกเจ็ดสิบบาทค่ะ มีหลายฟอร์มนะคุณลูกค้า ด้านในก็มีนะคะกำลังกัดสีสวยๆเลยอะแล้วก็ต้นนี้นะคะคุณลูกค้าน้องมีนามว่า สำริดผลนะคะกระถางละห้าสิบบาทค่ะเดี๋ยวแม่เขาให้ดูนะ ต้นใหญ่ๆสวยๆเลย สำริดผลนะคะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ด้านในอ่ะต้นต้นนี้ก็สวยคุณลูกค้าหนุมานออกศึกนะคะคุณลูกค้าค่ะหนุมานออกศึกนะคะต้นละเจ็ดสิบบาทไซส์ตั้งแม่เลยค่ะ ก็มาต่อที่ต้นนี้ ต้นนี้แดงๆเหมือนกันต้นนี้เป็นกวนอูนะคะคุณลูกค้ากวนอูต้นละห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้ด้านในด้านในโอ้ยอันนี้สวยมากคุณลูกค้า อันนี้เพชรพิรุณนะคุณลูกค้าเดี๋ยวนะ มีอยู่หนึ่งต้น อ่าต้นนี้มีนามว่าเพชรพิรุณนะคะห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ ต้นนี้คุณลูกค้าเป็นบอนเก่านะคะ บอนเก่าต้นนี้มีนามว่าสีปราดนะคะ สีปราดนะคะห้าสิบบาทค่ะ เป็นบอนเก่าสวยๆเลย มีมีหลายฟอร์มนะคุณลูกค้าด้านในก็สวยนะคะใครสนใจฟอร์มไหนนะคะ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยนะคะมาต่อที่ด้านนี้ค่ะแดงๆแล้วคุณลูกค้าค่ะ น้องมีนามว่าพญาพันวังนะคะ ต้นน้องสูงแล้วคุณลูกค้าเป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะพญาพันวังนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ กำลังกัดสีแดงๆสวยๆเลย ต้นนี้ก็สวยคุณลูกค้าต้นใหญ่หมดแล้วนะคุณลูกค้าเป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะคะพญาพันวังห้าสิบบาทค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านนี้นะคะด้านนี้น้องมีนามว่าพระลักษณ์นะคะ พระลักษณ์นะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ สวยๆแต่กำลังกัดสีนะคุณลูกค้า กำลังแดงๆเลย ค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีนามว่าไก่ทองประเสริฐนะคะแต่ว่าเขาแผงนะคุณลูกค้าแผงชมพูทั้งใบเลยค่ะไก่ทองประเสริฐนะคะกระถางละ ห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า เขาแผงเป็นชมพูทั้งใบเลยนะคุณลูกค้าค่ะปกติไก่ทองประเสริฐกัดสีใหม่ๆจะฮาร์ปครึ่งหนึ่งนะคุณลูกค้าอันนี้กำลังกัดสีคุณลูกค้าค่ะ มีหลายฟอร์มมากใครสนใจฟอร์มไหนนะคะ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยนะคะไก่ทองประเสริฐแผงค่ะ ชมพูทั้งใบสวยๆเลย ค่ะมาต่อที่ด้านนี้นะคะน้องมีนามว่าจอมทัพนะคุณลูกค้า จอมทัพกระถางละห้าสิบบาทค่ะเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลย มีหลายฟอร์มนะคุณลูกค้า สนใจฟอร์มไหน add ไลน์โทรหรือโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยนะคะ มีแต่เป็นฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ อ่าแล้วก็มาต่อที่ด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นขุนศรีคชคงนะคะขุนศรีคชคง ต้นใหญ่ๆสูงๆไซส์ตั้งแม่เลยคุณลูกค้า กระถางละห้าสิบบาทนะคะขุนศรีคชคงนะ เห็นไหมคะยกให้ดูสักหนึ่งกระถางเนาะ ใหญ่มากคุณลูกค้าเป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะ สูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดค่ะใบกำลังกัดสีสวยๆแบบนี้เลยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นไก่นะคะ ด้านนี้ไก่ตัวงามคุณลูกค้าค่ะกระถางละสี่สิบบาทนะคุณลูกค้าค่ะสวยๆกัดสีแล้วสวยๆเลย ให้ดูไก่ตัวงามนะคะอันนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะ ไก่ตัวงามไก่เจ้าเล่ห์นะคะคุณลูกค้า อ่าให้ดูต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่เลยค่ะกัดสีแล้วสวยๆเลยกระถางละห้าอ่ากระถางละสี่สิบบาทค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นพระนารายณ์นะเป็นบอนเก่านะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะสวยๆเลยแล้วก็มีต้นนี้คุณลูกค้าต้นนี้น้องมีนามว่าราชพฤกษ์นะคะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ อ่าแล้วก็ด้านนี้จะเป็น เจ้ากรุงอังวานะคุณลูกค้ากระถางละห้าสิบบาทค่ะเจ้ากรุงอังวาค่ะเป็นพุ่มสวยๆเลยเดี๋ยวแม่ค้ายกให้ดูนะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะเจ้ากรุงอังวาค่ะแล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้น้องมีนามว่านางกิรินีนะคะห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันต่อค่ะ ค่ะด้านนี้จะเป็นต้นแม่พญาพันวังนะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะไลฟ์นี้เราก็จะลาไปพร้อมกับบอนสีสวยๆนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ